สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า TOYOTA FORTUNER เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับลดอาการโคลงเคลงย้วยส่าย เพิ่มความนุ่มหนึบและนวลนะครับให้กับช่วงล่างรถยนต์ TOYOTA FORTUNER นะครับผมเลือกใช้เป็นชุดนี้เลย YSS DTG กระบอกเหลืองนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีวาล์วแปรผันนะครับเป็น VVSC ของทาง YSS นะครับจะช่วยนะครับในเรื่องของการลดการโคลงเคลงย้วยส่าย และที่ความเร็วสูงนะครับยังหนึบกระชับนะครับใช้งานได้ดี ไม่ว่าจะนั่งเยอะนั่งน้อยขับเร็วขับช้านะครับตัววาล์วแปรผันนี้จะทำงานแบบเรียลไทม์นะครับลูกค้าไม่ต้องก้มปรับเอง ลูกค้านะครับคันนี้ติดตั้งนะครับใช้งานร่วมกับสปริงของ YSS นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น YSS Performance ทั้งหน้าและหลังนะครับเซตกับตัว YSS DTG นะครับได้ความนุ่มและนิ่งมากๆนะครับ เป็นชุดที่ลูกค้านะครับเลือกติดตั้งใช้งานมากที่สุดนะครับผมพร้อมบริการติดตั้ง setup และตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้งาน TOYOTA FORTUNER อยู่ไม่ว่าจะเป็นปีไหนนะครับหรือจะเป็นรถยนต์รุ่นใด ปีใดอยากเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับใช้ YSS นะครับสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 เข้ามาสอบถามหรือนัดหมายเข้ารับบริการก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ